กลับเข้ามาค่ะกับรายการ Pop Up Live นั่นเองนะคะเอาล่ะสำหรับช่วงนี้ค่ะ เราก็จะมาเจอกับสาวน้อยน่ารักเสียงใสนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ เธอคนนี้เนี่ยมาจากเวที The Star 11 นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นสาวน้อยที่หนุ่มๆเนี่ยชื่นชอบจับตามองผ่านทางโทรทัศน์มาโดยตลอดนั่นเองค่ะนั่นก็คือน้องเกรซค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาเกรซค่ะทักทายแฟนรายการของเราหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะเกรซ the star 11ค่ะ
ค่ะอ่ะน้องเกรซนะคะ น้องเกรซค่ะ เราไปยังไงมายังไงถึงมาเลือกประกวดเวทีนี้คะ
ก็จริงๆแล้วเกรซก็ประกวดมาหลายเวทีแล้วค่ะ แต่ว่า
อ๋อ
เกรซจะเลือกประกวดที่เป็นเวทีใหญ่ๆ
ค่ะ
เวทีแบบว่า ใครๆเขาก็อยากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ดู
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
เพื่อจะเก็บเกี่ยวมารายการนี้เลยอะค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าติดรายการนี้เข้าไป8คน
อ๋อเหรอ ค่ะ
มันจะต้องแบบ เข้าไปเป็น8คนที่ต้องเจ๋งมากแน่ๆ หมายความว่าเขา
ต้องพร้อม
ใช่ต้องพร้อมค่ะต้องไม่ประมาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
คือเหมือนกับว่าเราต้องเหมือนกับจะพูดยังไงดี เก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อขึ้นไปแล้วจะได้ไม่ประมาทจะได้ไม่ตื่นคนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้คือเราวางแผนของเรามาโดยตลอดเลย ว่าเวทีนี้แหละคือ
ใช่
the best ของฉันละ ฉันจะต้องขึ้นไปอยู่ที่สุดของที่นี่ให้ได้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าระหว่างทางก็คือเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
อ่ะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าน้องเกรซนี่ถือว่าเป็นผู้เข้าประกวดที่พร้อมทั้งเรื่องของเต้น เรื่องของร้อง ใช่ไหมกดดันไหมเวลาแบบใครๆก็พูดแบบนี้ค่ะ
กดดันค่ะ เพราะว่า จริงๆแล้วอะเกรซไม่ได้เป็นแบบสายเต้นเต็มตัวอะไรขนาดนั้นนะคะ
อ๋อเหรอ ค่ะ
คือเคยมาปีที่10 The Star 10 ก่อนแล้วก็ตกรอบไป
ค่ะ
แต่ว่าเป็นสายร้องเหมือนมาตังอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วเหมือนกับว่าร้องไปร้องมาแล้วเหมือนกับไม่เข้าตากรรมการ ก็เลยตกรอบไปใช่ค่ะ
คือมันยังไม่ใช่แนวเราแบบนั้นอืม
ใช่ค่ะ ก็เลยกลับบ้านไป ตกรอบแล้วกลับบ้านไปก็เฟลอยู่วันหนึ่ง2วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็คิดว่านอกจากร้องเพลงแล้วทำอะไรได้อีก
ค่ะ อ่ะ
ก็เต้นได้อีก แต่ว่าเต้นเนี่ยเกรซไม่เคยเรียนแบบเป็นจริงเป็นจังอะไรขนาดนั้นนะคะ
อืม
เคยเรียนแค่แบบ อยากร้องเพลงนี้ร้องเพลงเร็วเพลงนี้
อืม
ก็เลยให้เขาคิดท่าให้
ค่ะ
เป็น choreograph 1ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อัดคลิปไว้กลับมาซ้อมที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยแบบโอเค งั้นเดี๋ยวปี11ไปใหม่
ค่ะ
ก็ซ้อมซ้อมไปพอไปถึงวันจริงๆปุ๊บไม่อยากไปแล้วอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
กลัวเสียใจค่ะ
คือแปลว่าเรากดดันตัวเองด้วยปะคะณจุดนั้น
มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ คือเหมือนกับว่าเกรซก็รับงานของมหาลัยด้วยไงคะช่วงนั้นก็เลยไม่ได้ซ้อมไป
อืม
ไม่ได้เตรียมตัวคือ
อ๋อคือเราไม่ได้เตรียมตัวเลยแหละทั้งที่ปีก่อนปีที่10เราเตรียมตัวทุกอย่างไปอย่างดีเรายังเฟลกลับมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเฟลกลับมาคือก็ซ้อมแบบตกมาใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
ก็ซ้อมฟิตซ้อม
อืม
พอแบบรับงานที่มหาลัยก็เลย โอเคทำงานตรงนี้ก่อนยังไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จนมีวันหนึ่งแม่ไปประกวดค่ะ ไปออดิชั่นเขาก็เรียกให้ไปออดิชั่นแล้วปรากฏว่าเฮ้ยสนุก
อืม ค่ะ อ่ะ
ชอบบรรยากาศแบบนี้ได้แข่งกับตัวเองแข่งขันกับเวลาได้แข่งกับคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะแม่ก็เลยถามว่าพรุ่งนี้มีออดิชั่นเดอะสตาร์ไปไหม
ค่ะ อืม อ่า
ก็เลยไปก็ได้ แต่ก็ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรอยู่ดีอะค่ะ
อ่ะค่ะ
ก็เลยโอเคไปเตรียมหน้างานก็ได้
อืม
กลับบ้านไปเตรียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าก็ติดเข้าไป ก็ดีใจค่ะ
อืม เราเลือกเพลงอะไรคะวันที่ไปออดิชั่น
ตอนแรกร้องเพลง เธอคือดวงใจของฉันค่ะ ของพี่ออฟปองศักดิ์ค่ะ
อืม
แล้วก็เต้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพลงเล่นของสูงแล้วก็เต้นสด
ค่ะ ค่ะ อ่ะ เต้นเพลงเล่นของสูง
คือร้องเพลงเล่นของสูงค่ะ แต่ก็แบบมี movement นิดนึง แล้วเขาก็ถามว่าเออเต้นได้ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ก็ได้นิดนึงค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นก็แบบเพิ่งประกวดอะไรเสร็จสักอย่างค่ะ
อ่ะ
เป็นประกวดแบบนางงามอะไรเงี้ย
นางงามโอ้ยมันคนละสายคนละแนวเลยนะ
ใช่ เป็นแบบว่าสายแบบว่าสาย teen อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าค่ะ
ก็เลยโอเค ได้บ้างนิดหน่อย step นิดนึง ก็เลยเต้นให้เขาดูเขาก็เลยบอก
อ่า
อย่างเงี้ยเหรอ เรียกว่าเต้นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เราตกใจไหมเจอกรรมการคอมเมนต์มาซะขนาดนี้
ไม่ตกใจค่ะ เพราะเราไม่ได้เตรียมไปจริง
ค่ะ
ๆ
อืม
แล้วก็เลยเสร็จปุ๊บก็โอเคผ่านเข้าไป
อืม
จนถึงรอบ25คน
ค่ะ
ก็เลือกเพลงที่แบบมีทั้งร้องทั้งเต้น ปรากฏว่าเขาก็เลือกเพลงที่เป็นเพลงสายเต้นให้ เป็นเพลงพี่แกรนค่ะ
ค่ะ
เพลงเว้นวรรค
อืม ค่ะ
ตอนแรกก็ว่าเอ๊ะ มันจะใช่เราเหรอ มันเซ็กซี่ไปนะอะไรอย่างเงี้ย
มันจะได้เหรอเรามีความเซ็กซี่เหรอเราคิดว่าตัวเองมีความเซ็กซี่อยู่ในตัวเองไหม
ไม่ค่ะ
เหรอ
คือเกตออกห้าวด้วยซ้ำอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
คืออะไรคือเซ็กซี่เซ็กซี่ทำไม่เป็นทำยังไง
อืม ค่ะ
ก็ปรากฏว่าก็ไปให้พี่เขาคิดท่ามาก่อนที่จะเข้ารอบอะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ก่อนจะเข้าไปอบรมรอบ25คน ก็เลยไปหา choreograph ว่าเพลงนี้แต่ว่าเอาแบบว่าเป็นแนวหนูไม่ใช่แนวเซ็กซี่
อืม ค่ะ
ก็โอเค ก็ไปทำให้เขาดูเขาบอกว่าไม่เอาเปลี่ยนท่า
อ้าว
ก็เลยเข้าไปแล้วเขาก็มี choreograph คิดให้อีกทีหนึ่งอะค่ะ ก็เลยกลายเป็นแบบว่าเป็นท่าที่แบบเซ็กซี่หนูก็คิดว่า
อ่า ค่ะ
เอ๊ะทำไม่ได้แน่เลยทำยังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ซ้อมซ้อมจนแบบว่ามันเข้าเป็นตัวเรา
อืม
ดังนั้นก็คิดว่าทำดีที่สุดแล้วอะค่ะ
เป็นความเซ็กซี่ในสไตล์ของน้องเกรซ
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ไหมที่เราจะต้องมีการ adapt เอาตัวเราเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในเพลงนั้นด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมคะเรื่องนี้พอเราเข้ามาเป็น8คนสุดท้ายถือว่าเป็นความฝันที่เราคิดว่าเฮ้ยฉันจะได้ยืนเวทีนี้แล้วนะที่เราประกวดทุกอย่างเตรียมตัวมาโดยตลอดเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือตอนแรกต้องพูดเลยว่าเกรซไม่ได้หวัง
อืม
ว่าจะติด8คนด้วยซ้ำ เพราะว่า
ค่ะ
ช่วงเนี้ยแบบสมัยเนี้ย ยุคเนี้ยมันแบบการแข่งขันมันสูง
อืม
มันเยอะ แบบคนร้องเพลงเก่งมีเยอะ
ค่ะ ค่ะ
คนร้องเพลงดีมีเยอะ คนเต้นเก่งมีเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบเฮ้ยเราจะไปสู้เขาได้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่ะ
ก็เลยโอเค ก็เผื่อใจไว้50-50
ค่ะ
ก็เข้าไปได้ อุ้ยก็ดีใจค่ะ วันนั้นร้องไห้
อ๋อเหรอ
คือเดินออกไปตอนที่เขาประกาศชื่อ ตอนแรกประกาศชื่อพี่หญิงก่อน แล้วเกก็เดินตามเป็นคนที่สอง
ค่ะ
ก็ยังเหวอเหวออะรู้ตัวทีอ้าวเข้าเหรออะไรเงี้ย
อืม อ่า
ช็อกแล้วก็แบบร้องไห้น้ำตาไหล
เพราะว่านี่คือที่สุดของเวทีที่เราคิดว่าเราจะต้องเข้าไปยืนอยู่ให้ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะพอเข้ามา8คนสุดท้ายเจอโจทย์เพลงแต่ละวีคกดดันไหมคะรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่กดดันค่ะ
อืม
ก็ เหมือนกับว่าเขาให้โจทย์เพลงเรามาเราก็ต้องทำให้ได้ตามโจทย์เขาพูดอะ
ค่ะ
คือเขาอยากให้เราเป็นล็อกเราก็สวมวิญญาณล็อกไปสิ
เออ
ถ้าเขาอยากให้เราเป็นลูกทุ่ง
อ่ะ
เราก็สวมวิญญาณแม่พุ่มไปสิ
นี่เพราะว่าเราร้องเพลงลูกทุ่งมาก่อนป่ะคะหรือว่า
เนี่ยก็ ใช่ค่ะเกตโตมาจากเพลงลูกทุ่งค่ะ
อ๋อเหรอ
คือเล่าประวัติก่อนเลยคือเป็นแดนเซอร์เพลงลูกทุ่งตอนเด็กๆค่ะ
อ๋อ
โตมาจากแดนเซอร์ก่อนคือเหมือนกับว่าไปประกวดรายการนึง
ค่ะ
คือจะมีนักร้องอยู่ตรงกลางแล้วก็เกตก็ตัวเล็กอะไรเงี้ยก็อยู่ข้างหน้า
อ่ะ ค่ะ
นักร้องเขาก็บังเกตอะแบบเกตก็อยากออกทีวีบ้างอะ
อ๋อ
แล้วพอแบบ
<laughs> เฮ้ยฉันชอบคนนี้ละอ่ะ
เปิดทีวีแล้วเอ๊ะทำไมเห็นแค่กระโปรงเราไม่เห็นเรา
ไงต่อคะ อืม
น้อยใจค่ะ เป็นนักร้องดีกว่าจะได้แบบเห็นเราคนเดียว
คือตอนแรกก้าวเข้ามาโดยการเป็นแดนเซอร์เต้นไปเต้น่มาอู่แขนนักร้องบังว่ะ
ใช ใช่ค่ะ
บังนู่นบังนี่ฉันก็ขึ้นเป็นนักร้องเลยแล้วกันเต้นด้วยร้องด้วยครบทุกอย่าง
ตอนนั้นอนุบาลสองค่ะจำได้
อนุบาลสองนางเป็นแดนเซอร์นะคะเออ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็เลยแบบคืออยากเป็นนักร้องก็เลยพอขึ้นอนุบาลสามมาก็ขอให้เขาสอนเขาก็ไม่สอนอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยเต้นไปก่อนโตปุ๊บแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาที่เรียนครูประจำชั้นอะไรเงี้ยเขาก็พูดพอขึ้นมาอยู่ประถมก็มีคุณครูเขาแบบเป็นนักร้องอะค่ะเขาก็แบบพอร้องเพลงลูกทุ่งได้ปั้นนักร้องโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบไปอ้อนเขาให้เขาสอนปรากฏว่าก็ร้องเพลงลูกทุ่งได้ค่ะแล้วก็ไปประกวดประกวดประกวดแล้วก็แบบโอเคไม่ใช่ก็เลยเปลี่ยนแนวค่ะ
อ่ะ อืม อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะก็เลยเปลี่ยนแนวแต่ว่า
ไปแข่งที่ไหนก็แพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรอแต่ว่าเราก็มาเจอกับวีคเพลงลูกทุ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่ the star 11ใช่ไหมแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะอย่างนี้แต่ละวีคเนี่ยทำคอมเมนต์กรรมการโหดมาก พี่เพชรพี่ม้าแบบโอ้โหสุดยอดมากแต่ละท่านเป็นยังไงบ้างคะเราเจออะไรมาบ้าง
โดนหนักแค่วีคแรกค่ะหนักอยู่คนเดียวด้วยค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็โดนว่าว่าอ้วนแล้วก็บอกว่า
<laughs> ตกใจไหมกลัวไหมแบบเอ้าเฮ้ยทำไมอย่างนี้ล่ะ
แบบ แต่คืออ้วนจริงๆค่ะวันนั้น
อืม
คือเหมือนกับว่าเกดอะเป็นคนที่แบบอ้วนง่าย
อ่า
แบบคือต้องออกกำลังกายตลอดอะค่ะหรือไม่ก็ต้องอดอาหารไปเลย
ค่ะ อ่า
ก็วันนั้นก็ขึ้นไปวีคแรกวีคเปิดตัวพี่ม้าก็ทักเธอรู้ไหมว่าเขาเปลี่ยนไปดูดีๆสิเขาเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนไป
อืม
ก็เลยตั้งใจฟังว่าอะไรเปลี่ยนไปเขาก็บอกว่าเออเขาอ้วนนะอ้วนขึ้น
ค่ะ อื
ก็แบบขานิดแขนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ม อ่า
บอกร่างกายมันไม่สมส่วนนะไม่สมประกอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขึ้นมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้วก็แบบโดนว่าว่าร้องเพี้ยนโดนว่าว่าเต้นไม่ดีโดนว่าว่าแบบเต้นแล้วก็หอบไปเหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่ะแล้วเรามีวิธีจัดการกับการปรับตัวกับเรื่องของคอมเมนต์แบบนั้นได้ยังไงคะ
เกตก็เลยแบบ พยายามอดอาหารแต่คือยิ่งเครียดมันก็ยิ่งกินนะคะ
อืม อืม
มันก็เลยแบบโอ๊ยทำไงดีอะจนไม่อยากลดแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ลดมันแล้วก็แบบเหมือนก็ตั้งใจทำในสิ่งที่แบบได้รับมาดีกว่า
อืม
แล้วทุกๆวีคก็เลยแบบเกรซไม่เครียดกับมันอะมันก็เลยแบบสบายสบายชิวๆค่ะ
ค่ะ นี่นะคะอ่ะผ่านพ้นเรื่องของการประกวดไปจนเรามาได้เป็นรองอันดับ2
ค่ะ
ของเวทีนี้นะคะมีเพลงของตัวเองคือเพลง
ใช่ค่ะ คนเจ้าชู้ค่ะ
คนเจ้าชู้ความหมายของเพลงพูดถึงอะไรคะ
ความหมายของเพลงจะพูดถึงว่ามีผู้ชายมาจีบ
อืม
คือตัวเกรซเนี่ยโสดพอมีผู้ชายมาจีบปุ๊บถ้าแบบเป็นคนเจ้าชู้ก็ไม่อยากได้อยากได้แบบคนที่โอเค
อืม อ่า
นิสัยดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเป็นคนเจ้าชู้ก็ไปไกลๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือบอกเล่าเรื่องของเราเองเลยปะคะสำหรับเพลงนี้
ก็ไม่เชิงค่ะ
ก็ไม่เชิงแต่ก็ไม่มีใครอยากได้คนเจ้าชู้หรอกเนาะ
จริงค่ะ
นะคะแต่ว่าต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยนอกจากเนื้อหาของเพลงจะดูแบบว่าทีเล่นทีจริงกรุบกริบดูเป็นผู้หญิงแบบน่ารักน่ารักแล้วเนี่ย ท่าเต้นต้องบอกว่า เป็นความเซ็กซี่แบบเต็มที่เลยที่น้องเกรซบอกว่าหนูไม่ได้เซ็กซี่
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าเอสมากเลยคือแบบ ก็คือพูดกับพี่ choreograph ว่าเอาจริงๆหรอ
ครั้งแรกที่เราเห็นท่าใช่ไหม
อะไร ใช่ค่ะคือก็ตกใจมันท่าเยอะด้วยแบบคือถ้าเอาจริงๆคือเต้นทุกเม็ดอะค่ะ
ค่ะ ทุกกรุ๊ปเลยของการขยั่บตัว
ใช เก็บทุกกรุ๊ปเลยแล้วก็แบบเหมือนกับถ้ามันดูโตเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็โอเคถ้าเขาเห็นว่ามันเหมาะสมเราก็ทำได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะแล้วก็เป็นแนวเพลงที่เราถนัดไหมคะหรือว่ายังไง
เป็นแนวเพลงที่ชอบค่ะชอบเพลงฮิปฮอปเพลงแบบ
ค่ะ
R&B อะไรอย่างเงี้ยผสมกันค่ะ
อ๋อเพราะว่ามันเป็นแนว R&B
นิดนึงค่ะมีกลิ่นนิดนึง
ใช่ไหมนิดนึงมีกลิ่น นิดนิดเรื่อยๆหน่อยๆอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อ่ะตอนนี้เรามีเพลงของตัวเองแล้วมาในฐานะของศิลปินแล้ว
ค่ะ
อยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับที่โหวตเรามาโดยตลอดให้กำลังใจเราตั้งแต่ตอนเราเด็กๆเลยโตขึ้นมาบอกเขาหน่อยค่ะ
ค่ะก็อยากจะบอกทุกๆคนเลยนะคะทางบ้านแล้วก็อยากจะบอกคนที่ให้กำลังใจเกรซแล้วก็ให้แรงสนับสนุนเกรซมาตั้งแต่ week แรกยัน week สุดท้ายที่เกรซออกนะคะก็ช่วยกันสนับสนุนเป็นกำลังใจแบบนี้กันตลอดไปนะคะ
นี่นะคะอ่ะแล้วหนึ่งเหตุผลล่ะคะที่แฟนเพลงจะต้องเลือกชมเพลงของน้องเกรซฟังเพลงน้องเกรซหรือว่าดูผลงานอื่นๆคือ
ก็ถ้ารักเกรซชอบเกรซเชียร์เกรซนะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่วยเชียร์แล้วก็เป็น เหมือนกับว่าต้องติดตามผลงานเกรซต่อไปนะคะ
ค่ะอ่ะถ้าอยากติดตามเพลงนี้ดาวน์โหลดได้ช่องทางไหนคะ
ถ้าอยากติดตามเพลงนี้นะคะดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน1235009และโทรออกนะคะหรือว่ากดดาวน์โหลดได้ที่ iTunes หรือ KKBox ค่ะ
ค่ะนี่แล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะติดตามน้องเกรซล่ะคะ
ถ้าอยากติดตามเกรซนะคะก็ติดตามได้ใน IG ค่ะ Exact Music หรือว่า
ค่ะ
The Star Update นะคะ
นี่เข้าไปได้เลยนะคะจะเจอสาวน้อยน่ารักคนนี้อยู่อย่างแน่นอนนะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะน้องเกรซเนี่ยจะมาโชว์ความเซ็กซี่สไตล์น้องเกรซนะกับเพลงแรกของเธอนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยวตอนนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับ Pop Up Live ค่ะ
เจ้าชู้ไปอยู่ไกล เห็นเธอตั้งแต่เดินเข้ามาเธอก็คอยสบตาฉันตลอด แป๊บเดียวเธอมาเป็นทักทายเข้ามาพูดมาคุยกับฉัน ก็แค่คุยกันตามภาษาคนกันที่พบเจอกัน แค่มองหน้าเธอเท่านั้นก็จะทำให้ฉันหวั่นไหว พอเธอจ้องตาฉันก็หลบตาฉันไม่ปลอดภัยใจมันเต้นรัวเธอมันไม่เคยแต่ไม่ได้กลัวนะเธอ ให้อยากให้รู้คนเจ้าชู้ไปอยู่ไกลๆเธอไม่ต้องมาคอยกวนใจ อย่ามาทำให้ใจฉันหวั่นไหวนะไปน่ารักที่อื่นเลยไปตอนนี้ฉันไม่อยากมีใคร จบเพลงนี้ค่อยคุยกันใหม่ก็แล้วกัน Ooh, oh, yeah. Ooh. ฉันเดินไปที่ตรงไหนเธอก็เดินตามไปตลอด นี่เธอไปเต้นไกลๆเธอยังคอยไม่ยืนบีฉัน เธอตัวไม่กี่นาทีเธอก็ออกมาเต้นด้วยกัน Just one เท่านั้นเธอก็ทำให้ฉันหวั่นไหว เธอจะจับมือฉันสะบัดมือเธอจะแตะเอวฉันสะบัดเอวใจจะรวดเร็วใจฉันไม่เร็วนะเธอ ให้อยากให้รู้คนเจ้าชู้ไปอยู่ไกลๆเธอไม่ต้องมาคอยกวนใจ อย่ามาทำให้ใจฉันหวั่นไหวนะไปน่ารักที่อื่นเลยไปตอนนี้ฉันไม่อยากมีใคร จบเพลงนี้ค่อยคุยกันใหม่กันแล้วกัน No, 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 no. Ooh. เธอจะจับมือฉันสะบัดมือเธอจะแตะเอวฉันสะบัดเอวใจจะรวดเร็วใจฉันไม่เร็วนะเธอ ให้อยากให้รู้คนเจ้าชู้ไปอยู่ไกลๆเธอไม่ต้องมาคอยกวนใจ อย่ามาทำให้ใจฉันหวั่นไหวนะไปน่ารักที่อื่นเลยไปตอนนี้ฉันไม่อยากมีใคร จบเพลงนี้ค่อยคุยกันใหม่กันแล้วกัน Ooh.